เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกสีเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota ปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเดินนิ่งเลย เงียบๆ ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นเพลงเพราะ สีสวย บอดี้ก็ดีครับ ไม่มีชนหนัก แม็กเงาวับเลยนะครับ พร้อมใช้ กับราคาเพียง หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาหลักหมื่นครับ ไปขับเที่ยวขับโชว์ได้สบาย รถยังสวย รูปทรงสวยงาม เล่มเอกสารครบนะครับ เล่มครบ ภายในยังสวย เบาะหนังฟูๆเลยครับ ไม่ขาดไม่แฟบ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสมบูรณ์ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสภาพดี ราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย รอยพับหน้าหลังซ้ายขวายังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก รอยพับจากโรงงานอยู่ครบๆเลย โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้นะครับ ราคาถูกๆ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ